แม่น้ำสายหนึ่ง ไหลผ่านท้องทุ่งอันกว้างใหญ่ สายน้ำใสบริสุทธิ์ไหลเย็นสบาย ราวกับร้องเพลงนิรันดร์กาลทิวทัศน์งดงามราวสวรรค์บนดิน ทุกๆคืนเมื่อดวงจันทร์โผล่ออกมาบนท้องฟ้า สายน้ำนั้นก็จะสะท้อนแสงจันทร์อย่างสวยสดงดงาม ราวกับเป็นเพชรพันล้านเม็ดแพรวพราย ดวงจันทร์นั้นได้รับการชื่นชมจากเทพธิดาผู้งดงามแห่งขอบฟ้าเสมอ จนกระทั่ง วันหนึ่ง เทพธิดากลับหลงไหลและหลงรักความงาม ของสายน้ำที่สะท้อนรัศมีแสงจันทร์นั้นเสียเอง เธอจึงตัดสินใจ ลงมาจากสวรรค์สู่พื้นพิภพ แล้วก็หลงรักและผูกพันกับความงามของสายน้ำและแสงจันทร์สม่ำเสมอทุกคืน แต่แล้ว ดวงจันทร์นั้นก็รู้ว่า เทพธิดาหลงไหลในความงามของสายน้ำทั้งที่ความงามนั้นมาจากการสะท้อนรัศมีของตน ดวงจันทร์เริ่มรู้สึกริษยาต่อความรักของเทพธิดาที่มีต่อสายน้ำจึงตัดสินใจ ไม่ยอมส่องแสงรัศมีลงมาให้สายน้ำได้สะท้อนความงามอีกต่อไป คืนต่อมา สายน้ำอดหิวโหยและคร่ำครวญรำพันถึง รัศมีงามของดวงจันทร์ที่หายไป แต่เทพธิดาก็ยังคงบินมาหาทุกคืนเพื่อชมความงามของสายน้ำใสบริสุทธิ์แม้จะไม่ได้สะท้อนแสงจันทร์ก็ตาม สายน้ำเริ่มรู้สึกอบอุ่นต่อความรักที่เทพธิดามีต่อตน และเริ่มลืมความงามของดวงจันทร์ไปทีละน้อย จนกระทั่งคืนหนึ่ง ดวงจันทร์ไม่อาจทนริษยาได้อีกแล้ว จึงส่องแสงรัศมีลงมาสายน้ำใสบริสุทธิ์เหมือนเดิม แต่มารู้ภายหลังว่า สายน้ำไม่ได้อยากสะท้อนความงามของมันอีกแล้ว เพราะสายน้ำนั้นกำลังมีความสุขกับความรักของเทพธิดา ที่มีให้กับความบริสุทธิ์ของตนเอง ในที่สุดแสงสว่างของดวงจันทร์ก็จางหายไป สายน้ำก็ยังคงไหลอยู่ แช่มชื่นพร้อมด้วยเทพธิดาผู้งดงามแห่งขอบฟ้าผู้เปี่ยมด้วยรักแท้ ดวงจันทร์รู้สึกหงุดหงิดและคับแค้นใจมากขึ้นทุกที เมื่อแสงสว่างของตนไม่ได้รับความสนใจจากสายน้ำและเทพธิดาอีกต่อไป มันพยายามหลายวิธีที่จะดึงดูดความสนใจกลับมา ทั้งเพิ่มความสว่างจ้า จนราวจะทำลายความมืดในคืนนั้นให้ได้ ทั้งเปลี่ยนรูปร่างเป็นทรงกลมให้แปลกตาแต่ก็ไร้ผล สายน้ำกับเทพธิดายังคงมัวแต่จมอยู่ในความรักซึ่งกันและกัน พวกเธอและเขาหัวเราะร่าและเล่นสนุกกันริมฝั่งราวกับเป็นคู่รักวัยเยาว์ เมื่อเทพธิดามองลึกในสายน้ำใสบริสุทธิ์นั้น เธอรู้สึกเหมือนกำลังมองดวงตาของคนรักที่เต็มไปด้วยรักและความจริงใจ จนกระทั่งคืนหนึ่ง ดวงจันทร์ไม่อาจทนต่อไปได้อีกแล้ว มันจึงปล่อยพลังออกมาเป็นรังสีจันทรุปราคาจนท้องฟ้ามืดสนิท และก็ฉวยโอกาส ส่องแสงสว่างจ้า จนเกินกว่าเดิมหลายเท่าบนสายน้ำเสมือนต้องสั่งให้ทุกอย่าง หันมาจดจ่ออยู่ความงดงามของตนเองให้ได้ แสงสว่างนั้นแรงจนทำให้สายน้ำสั่นรัว คลื่นปั่นป่วนดูน่าเกรงขาม เทพธิดาผู้งดงามเบิกตากว้างด้วยความตกใจ และกลัวว่าอาจจะถูกสายน้ำกระทบจนบาดเจ็บ หยุดเถิดหยุดเถิด ทำเช่นนี้แล้วจะได้อะไรกันเล่า เทพธิดาตะโกนเสียงหลง ความงามของเจ้าเคยทำให้คนตกหลุมรักมาแล้ว แต่พอเจ้าตกอยู่ในความโลภและความหึงหวง กลับกลายเป็นสิ่งที่น่ากลัวไปเสียแล้ว ดวงจันทร์ฟังเสียงของเทพธิดาแล้วรู้สึกสำนึก แสงสว่างจ้าจนเกินไปนั้น เริ่มค่อยๆจางหายไป จนกลายเป็นรัศมีอ่อนนุ่มนวลเหมือนแต่ก่อน สายน้ำสงบลงและกลับมาใสบริสุทธิ์เหมือนเดิม ดวงจันทร์จึงสัญญากับเทพธิดาว่าจะไม่ก้าวก่ายหรือรบกวนความรักของเธออีก นับจากนั้นเป็นต้นมา ดวงจันทร์ก็ถอยห่างจากเทพธิดาและสายน้ำออกไปเรื่อยๆ จนหันหลังกลับสู่ท้องฟ้าเบื้องบน ดวงจันทร์รู้สึกละอายใจที่ตนเคยลุ่มหลงจนประพฤติตัวเช่นนั้น มันจึงทนอยู่กับความโดดเดี่ยวและการเป็นดวงจันทร์เพียงดวงเดียวบนท้องฟ้า ส่องประกายแสงเงินอย่างโดดเดี่ยว ไร้ผู้ใดมาสนใจอีกเลย ไม่ว่าชั่วนาตาปีนานเท่าใด สายน้ำก็ยังคงไหลอยู่อย่างสงบ มีเทพธิดาคอยอยู่เคียงข้าง ด้วยรักและความอบอุ่นเสมอมา ในแต่ละคืนเมื่อมองขึ้นไปยังท้องฟ้า พวกเธอก็จะเห็นเพียง ดวงจันทร์ดวงเดียวที่โดดเดี่ยวและเงียบเหงา หลายปีผ่านไป สายน้ำกับเทพธิดายังคงอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข พวกเธอสร้างครอบครัวและมีลูกน้อย น่ารักเติบโตขึ้นมา ทุกคืนพวกเขาจะนั่งรวมกันริมฝั่ง เล่นสนุก เล่าเรื่องราว และร้องรำทำเพลง กลางแสงไฟสีอ่อนของดวงดาวบนท้องฟ้า ดวงจันทร์ที่เคยโดดเดี่ยวมาก่อนนั้น ได้สังเกตเห็นความอบอุ่นและรอยยิ้มแห่งความสุขของครอบครัวเล็กๆริมสายน้ำ แม้ตนจะอยู่บนท้องฟ้าที่ห่างไกล แต่ก็รู้สึกได้ถึงความรักและผูกพัน มันทำให้ดวงจันทร์ละลายความเย็นชาและความรู้สึกโดดเดี่ยวเดิมๆลงได้ หนึ่งคืนที่มีพระจันทร์เต็มดวง ขณะที่ครอบครัวกำลัง ร้องรำทำเพลงกันอย่างสนุกสนาน ดวงจันทร์ก็ทอดรัศมีลงมาบนสายน้ำให้ส่องเป็นประกายระยิบระยับเป็นสายรุ้งเล็กๆวิ่งพาดผ่านผืนน้ำลูกน้อยผู้น่ารักของครอบครัว ต่างชอบใจ และทึ่งในความงามของแสงจันทร์ พวกเขาหัวเราะรื่นเริงและวิ่งไล่ตามแสงสายรุ้งนั้นไปมา เทพธิดามองด้วยความยินดีและรู้สึกขอบคุณดวงจันทร์ที่ได้มอบความสุขและความบันเทิงให้กับลูกๆ สายน้ำใสบริสุทธิ์มองขึ้นไปยังดวงจันทร์อย่างเบิกบาน และยิ้ม เขารู้สึกซาบซึ้งในความงามและรู้สึกขอบคุณที่ได้รับพรจากรัศมีแสงจันทร์อีกครั้ง หลังจากเคยรู้สึกรังเกียจกันมาก่อน ขอบคุณที่คืนนี้เจ้ายังคงมอบความงดงามให้เรา ท่ามกลางความสุขที่มีอยู่แล้ว เราก็ยังคงต้องการและซาบซึ้งในรัศมีอันงดงามของเจ้าเช่นนี้เสมอ สายน้ำพูดด้วยน้ำเสียงอบอุ่นและจริงใจ ดวงจันทร์ยิ้มละมุนมุมปาก มันรู้สึกถึงความปลาบปลื้มที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของความสุขในคืนนี้ แม้จะไม่ใช่เป็นตัวเอกเบื้องหน้าอีกต่อไป แต่มันก็ภูมิใจที่จะเป็นแสงสว่างที่นำทางที่งดงามให้กับทุกคน และส่องประกายความสุขในหัวใจของทุกชีวิต นับจากนั้นเป็นต้นมา ทุกคืนเมื่อมีพระจันทร์เต็มดวง ดวงจันทร์จะส่องแสงและรัศมีลงมาอย่างสายน้ำเพื่อให้เกิดสายรุ้งเล็กๆสำหรับลูกๆได้วิ่งเล่น และชมความงามของรัศมีริบระยับนั้น ครอบครัวของสายน้ำและเทพธิดาก็จะร้องรำทำเพลงมีความสุขกันอย่างสมบูรณ์แบบ พวกเขามีกันและกันเป็นครอบครัวที่อบอุ่น มีความรักและผูกพันแน่นแฟ้น และยังมีดวงจันทร์เป็นดวงประกายแห่งความหวัง ความสวยงามและความสุขอีกด้วย ณ ริมสายน้ำแห่งนี้ ความรักและความงามผสมผสานกันอย่างกลมกลืน ไม่มีอะไรขาดหายไปอีกเลย